ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเครื่องบินรบที่แพงที่สุดในโลกอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ถึงถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นแค่โปรเจกต์ดูดเงิน หรือดีแต่ราคาคุยในช่วงแรก ๆ แต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพทั่วโลกต้องการตัวมากที่สุดในตอนนี้ จนได้รับฉายาว่าเป็น game changer ที่จะครองน่านฟ้าไปอีกหลายสิบปี คำถามคือโปรเจกต์ยักษ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทายทางวิศวกรรมที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นี้ มันพลิกกลับมาสำเร็จได้อย่างไร และอะไรคือความลับเบื้องหลังที่ทำให้เครื่องบินลำนี้แทบจะล่องหนจากเรดาร์ได้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกบทสรุปสำหรับผู้บริหารของโครงการ เอฟ สามสิบห้า ที่เผยเบื้องหลังการเอาชนะความท้าทายทางวิศวกรรมครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อสร้างสุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคตค่ะ ในโลกที่ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การเป็นเจ้าอากาศคือหัวใจสำคัญในการตัดสินแพ้ชนะ นั่นเป็นเหตุผลที่โครงการ เอฟ สามสิบห้า ถือกำเนิดขึ้น เพื่อสร้างอากาศยานที่จะนำหน้าศัตรูที่ไม่รู้จักไปอีกขั้น แต่เป้าหมายของโครงการนี้โคตรทะเยอทะยาน เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการแค่เครื่องบินหนึ่งลำ แต่ต้องการสร้างแพลตฟอร์มเดียวที่สามารถแตกเป็น สาม รุ่น เพื่อตอบโจทย์ สาม เหล่าทัพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอ สำหรับกองทัพอากาศ เอฟ สามสิบห้า บี สำหรับนาวิกโยธิน และ เอฟ สามสิบห้า ซี สำหรับกองทัพเรือ นี่คือแนวคิดแบบหนึ่งเดียวใช้ได้กับทุกคนที่เคยล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนในอดีต แต่คราวนี้ทีมวิศวกรต้องทำให้มันเป็นจริงให้ได้ ความสำเร็จของ เอฟ สามสิบห้า พุ่งเป้าไปที่การแก้โจทย์วิศวกรรม สาม ข้อหลักที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองในทางฟิสิกส์ ข้อแรกที่โหดที่สุดคือความต้องการของนาวิกโยธิน ที่อยากได้เครื่องบินรบขนาดใหญ่ น้ำหนักกว่า สี่หมื่น ปอนด์ ให้สามารถบินขึ้นลงทางดิ่งได้จากเรือบรรทุกขนาดเล็ก ลองจินตนาการดูสิคะว่าเครื่องบินหนักขนาดนั้นจะลอยตัวกลางอากาศได้อย่างไร คำตอบคือระบบ Rolls-Royce Lift Fan ที่เป็นนวัตกรรมสุดล้ำ มันทำงานโดยการดูดอากาศจำนวนมหาศาลผ่านพัดลมยกด้านหน้า ซึ่งมีพลังดูดเทียบเท่ากับการดูดอากาศออกจากสนามสควอชทั้งสนามในเวลาแค่ หนึ่ง วินาที ควบคู่ไปกับการใช้ท่อไอพ่นหลักด้านหลัง ที่สามารถปรับทิศทางแรงขับลงพื้น เพื่อสร้างความมั่นคง เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แค่เวทมนต์ แต่เป็นการต่อยอดอย่างชาญฉลาดจากเครื่องบินรุ่นบุกเบิกอย่าง Bell เอ็กซ์ สิบสี่ และ Harrier จนกลายมาเป็นหัวใจสำคัญของ เอฟ สามสิบห้า บี ที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงได้สำเร็จ ความท้าทายข้อที่ สอง คือการทำให้มันล่องหน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเทคโนโลยี Stealth ในสนามรบยุคใหม่ การถูกเรดาร์ตรวจจับได้หมายถึงหายนะ เครื่องบินรบรุ่นเก่าอย่าง เอฟ เอ เอฟ สิบแปด จึงไม่สามารถเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนได้ เอฟ สามสิบห้า คือเครื่องบิน Stealth รุ่นที่ สาม ที่วิวัฒนาการต่อจาก เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่มีรูปทรงเหลี่ยมมุมน่าเกลียดน่ากลัว วิศวกร เอฟ สามสิบห้า ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพื่อคำนวณและออกแบบพื้นผิวโค้งมน ที่ยังคงคุณสมบัติการล่องหนไว้ได้ ซึ่งช่วยให้เครื่องบินมีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม และที่สำคัญที่สุดคือการใช้หลักการออกแบบที่เรียกว่า Platform Alignment พวกเขาจัดวางแนวของปีก แผ่นหาง และพื้นผิวควบคุมการบินทั้งหมดให้อยู่ในมุมเดียวกัน ผลลัพธ์คือพลังงานเรดาร์ที่มากระทบ จะถูกสะท้อนออกไปในทิศทางที่แคบและแม่นยำมากทำให้เครื่องบินแทบจะหายไปจากจอเรดาร์ของศัตรูได้จริง ส่วนความท้าทายข้อสุดท้าย คือการทำให้นักรบที่ล้ำสมัยนี้ เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกเหล่าทัพ ทีมงาน เอฟ สามสิบห้า ได้ศึกษาบทเรียนจาก พี สามสิบแปด Lightning ในสงครามโลกครั้งที่ สอง ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ประสบความสำเร็จลำแรก ๆ เอฟ สามสิบห้า ได้นำ ดี เอ็น เอ นั้นมาสู่ขีดสุด มันไม่ใช่แค่การรวมเอาความสามารถในการรบทางอากาศ และการโจมตีภาคพื้นดินเข้าด้วยกัน แต่ความอัจฉริยะที่แท้จริง คือการบูรณาการข้อมูลจากเซ็นเซอร์ขั้นสูงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ เอ เอส เอ ระบบชี้เป้าด้วยแสง อี โอ ที เอส และระบบตรวจจับรอบทิศทาง ดี เอ เอส ให้หลอมรวมเป็นภาพสถานการณ์การรบที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเดียว ส่งตรงถึงหมวกของนักบิน ทุกอย่างต้องถูกบรรจุลงในแพลตฟอร์มที่ต้องรองรับข้อกำหนดทางกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้ง สาม รุ่น ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถในการแก้ปัญหาการออกแบบที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา
แต่ความสำเร็จทางวิศวกรรมทั้งหมดนี้จะไร้ความหมาย หากไม่สามารถผลิตออกมาเป็นจำนวนมากได้อย่างมีคุณภาพและรวดเร็ว โรงงานประกอบ เอฟ สามสิบห้า ที่ฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส จึงต้องพัฒนานวัตกรรมในสายการผลิตไปพร้อมๆ กับการออกแบบตัวเครื่อง ในโรงงานขนาดกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านตารางฟุต ที่ใช้เวลาประกอบเครื่องบิน หนึ่ง ลำถึง สิบแปด เดือน ประกอบด้วยชิ้นส่วนมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ชิ้น พวกเขาได้นำระบบฉายภาพด้วยแสง หรือ Optical Projection มาปฏิวัติกระบวนการทำงาน โดยแทนที่จะให้ช่างใช้แบบแปลนขนาดใหญ่เพื่อหาตำแหน่งสกรูแต่ละตัว เทคโนโลยีใหม่นี้จะฉายภาพตำแหน่งและชนิดของสกรูที่ถูกต้องลงบนชิ้นส่วนโดยตรง ทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้นอย่างมาก และลดความผิดพลาดได้เกือบเป็นศูนย์ นวัตกรรมการผลิตเหล่านี้จึงเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ที่มีความซับซ้อนสูง สามารถผลิตได้ในปริมาณมากด้วยมาตรฐานคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่แนวหน้าต้องการ
โดยสรุปแล้ว โครงการ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู ไม่ได้เป็นแค่การสร้างเครื่องบินขับไล่ลำใหม่ แต่มันคือการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวิศวกรรมการบินและอวกาศทั้งหมด ด้วยสมรรถนะความเร็ว หนึ่งจุดหก เท่าของเสียง การประมวลผลระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์กว่า สี่แสนล้านคำสั่งต่อวินาที และความสามารถในการล่องหนจนแทบไม่ถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ เอฟ สามสิบห้า จึงเป็นอากาศยานที่มีความสามารถในการอยู่รอด อำนาจสังหาร และความยืดหยุ่นในการปรับตัวที่สูงที่สุดในโลกอย่างแท้จริง มันคือตัวเปลี่ยนเกมที่จะรับประกันความได้เปรียบทางอากาศให้กับสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรไปอีกหลายสิบปี โครงการนี้คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ความพยายามทางวิศวกรรม สามารถทำให้สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นความจริงได้ เช่นเดียวกับความสำเร็จในยุคอวกาศของโครงการอพอลโลนั่นเองค่ะ